ของถูกมีอยู่จริง วันนี้จะพาทุกท่านมาชมของราคาถูกๆกัน ที่ดินราคาถูกเหมาะที่จะทำบ้านสวน คือพร้อมมากๆเลยค่ะ อยู่ด้านนี้เลยมีทั้งหมด 5 แปลง 200 ตารางวา มี 3 แปลง แล้วก็ 100 ตารางวา มี 2 แปลง ราคา 100 ตารางวาอยู่ที่ 380,000 บาท ถูกมากเลย นี่ค่ะที่ดินของเราถมเรียบร้อยแล้ว ถ้าแปลง 100 ตารางวาหน้ากว้างประมาณ 17 เมตร ลึก 24 เมตร ถ้าเป็น 200 ก็หน้ากว้าง 34 ลึก 24 ค่ะ ที่ดินของเราถมเรียบร้อยแล้ว พิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่คลอง 12 ตำบลหนองสามวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี อยู่คลอง 12 ฝั่งตะวันออกค่ะ จะติดถนนสาธารณะแบบนี้เลยกว้างประมาณ 7 เมตร เป็นถนนดินค่ะตอนนี้ เข้ามาจากถนนคลอง 12 ทางด้านนู้น มาถึงที่ประมาณ 500 เมตร โดยประมาณค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาชมของถูก มีคุณภาพราคาจับต้องได้นี่เลยค่ะ ถมเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะทำบ้านสวน แล้วก็มีตกแต่งลำรางท้ายแปลงให้เรียบร้อยแล้วแต่ละแปลงของที่ดินค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย โล่งมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีแล้วราคาก็แบบถูกมาก อยากแนะนำให้มาจับจองเป็นเจ้าของจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ดินทิศเหนืออย่างที่บอกเลยค่ะ ทางนี้ไปทางทิศใต้นะคะ เห็นพระอาทิตย์ตกทางด้านนี้แล้ว เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย นี่ค่ะ อากาศดีค่ะเนี่ยเขาปรับที่ดินสวยงามมากๆเลยค่ะ คือตกแต่งแปลงได้สวยเลยค่ะนี่ค่ะ จัดได้สวยงามมากนะคะ อันนี้ก็เป็นลำรางรูปตัว L ค่ะ ถ้าเป็นแปลงนี้แปลง200 วา อันนี้คือแปลง200 วา อันนี้ก็เป็น200 วาค่ะ จะมีลำรางด้านหลังด้านท้ายของแปลงที่ดิน แปลงใครแปลงมันค่ะ เป็นแปลงเลยค่ะสวยมากเลยนะคะ เอาทำกระต๊อบลงมาในตรงน้ำได้เลยค่ะ ก็ทำแบบว่าเป็นสะพานข้ามเป็นทำเป็นแบบถ่ายรูปจุดเช็คอิน คือสวยงามมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำก็ใสด้วยค่ะ ที่ดินขายเงินสดโฉนดคุดแดงค่ะ พร้อมโอนแล้วก็ฟรีโอนด้วยราคานี้หายากมากๆเลยค่ะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ ห่างจาก CJ ตลาดลาดหลวงนะคะไปทางด้านนี้นะคะ ประมาณ กิโลถือว่าไม่ไกลเลยนะคะ แล้วก็ ห่างจาก ศูนย์ข้าราชการ อบต.ลาดบัวหลวงอยู่ทางนี้ ไม่ใช่ อบต.หนองสามวังทางด้านนี้ค่ะ นี่ก็คือ อีกแปลงหนึ่งนะคะ200 วา ทางด้านนู้นก็จะเป็น100 วาค่ะ ทางด้านนู้นมี2แปลง ถ้าเป็น200 วาราคาอยู่ที่ 680,000 บาทค่ะ สวยมากๆ บรรยากาศดีมาก แนะนำให้ลูกค้านะคะ อย่าพลาดเลย ห้ามพลาดเลยแปลงเนี้ย ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ราคา100 วา 300,000 200 วา 600,000 นะคะ ปลูกสร้างได้เลย นะคะ น้ำใสมากๆค่ะ ราคานี้หา ถ้าไม่ได้แล้วนะ ถือว่าถูกมากเลยค่ะ คลอง 12 หนองเสือปทุมธานีมาจาก จะเห็นอบต.ไม่ใช่สิ จะเห็นเทศบาล บึงสนั่นรัก ชื่อดีมากค่ะ เทศบาลนี้ แนะนำ ย้ายมาอยู่ใกล้ๆกับเทศบาลบึงสนั่นรักใครที่ อยากจดทะเบียน ใครที่อยากจดทะเบียนสมรสนะคะ แนะนำเลยค่ะ มาจดที่นี่ บึงสนั่นรักค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ